ดวงดาว เคลื่อนไหวแล้วหลัง สมรักษ์ คำสิงห์ แฉวีรกรรม ตงตง ที่ทำกับลูก เรียกได้ว่ายุติความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศสถานะหัวใจว่าตอนนี้โสด หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม ตงตงกฤษกร มาสักพัก และในวาวต่อมาก็กลายเป็นที่ร้อนระอุโซเชียลเมื่อ พ่อสมรักษ์ คำสิงห์นั้นได้ออกมาแฉ หนุ่มตงตง ว่าตงตงอยู่บ้านเบส2 ปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้ กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่าย ไม่มีความเกรงใจไม่สปอร์ต ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกัน3 วันดี4 วันค่ายพ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกัน บางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาว ตอนเล่นละครดังก็เปลี่ยนไปบอกว่าโดนช่องบีบไม่ให้ลงรูปคู่พยายามตัดเบสออกเบสโดนแฟนคลับด่า ตงตงไม่เคยออกมาปกป้องเบสพยายามอดทนถึงที่สุดล่าสุดสงกรานต์เบสอยู่ขอนแก่นตงตงไปมหาสารคาม ห่างกันนิดเดียวไม่มาหาติดต่อไม่ได้มีคนถ่ายมาให้อยู่กับผู้หญิง เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้วมีผู้หญิงถ่ายรูปว่านอนกับตงตงไปโชว์เพื่อน แล้วมีคนส่งต่อมาให้เบสเรื่องรถเอาผาที่ออกมามีแต่ตงตงใช้ตี 4 ถึง 5รถอยู่รีสอร์ท สอบสวนคนขับรถรับสารภาพมีผู้หญิง แต่ไม่รู้ทำอะไรเพราะคนขับนอนรอในรถ ตงตงบอกว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนนักแสดงช่องวัน พ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่าย ต่อให้ฝ่ายหญิงจะมีมากกว่าก็ตาม และอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิง ถือเป็นบทเรียนชีวิตทุกคนแฮปปี้ที่เลิกกัน ลูกเราหมดเคราะห์หมดโศกหมดเวรหมดกรรม และล่าสุดรุ่นใหญ่อย่าง ดวงดาวจารุจินดา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลัง สมรักษ์ คำสิงห์ แฉวีรกรรม ตงตง ที่ทำกับลูกสาว เบสคำสิงห์ โดยงานนี้ เบส ก็ได้โพสต์ไอจีระบุแคปชั่น ขอบคุณมากๆค่ะ ป้าดาวป้าบุญธรรมของหนู แล้วสงกรานต์ที่ผ่านมาป้าดาวคือคนแรกที่โทรหาหนูขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ข้างๆหนู ขอบคุณค่ะป้าดาว และโพสต์ภาพที่วิดีโอคอลกับดวงดาว อีกครั้งพร้อมระบุว่า แล้วก็เป็นคนแรกที่โทรมาวันนี้